ทุ่งนานะครับ เวลาหน้านาของคนอีสานนะครับ ก็ มากว้างขวางครับ หน้านาพี่เขาพามาชมทุ่งนาโอ้รอโอกาสนี้มานานแล้วครับ นานๆได้ออกมาทีนะครับ ที่ฟาร์มวัวพี่เขานะครับ พี่เขาพามาชมนะครับ สวยงามมากครับน่าชอบมากเลย ชอบสุดยอด สวยงามครับ รอเวลานี้มานานแล้วฮะรอโอกาสเนี้ยอยากมาอยู่กลางทุ่ง อยู่กลางทุ่งแบบนี้ฮะใช้วิถีชีวิตเรียบง่ายนะชอบมากนะครับ พา ให้ เพื่อนๆดูวิวสวยๆนะครับ นัดพามาดู สวยงามมากครับ คลิปหน้าฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ช่องไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆมาฝากนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามผลงานเพลงเจ็บบ่ละใจนะครับ นัทภัทรธรซิงเกิลแรกด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ วันนี้สวัสดีครับ